ก็ทางฝั่ง gayman ทางฝั่ง liljin มี skin ซะด้วย
เฮ้ย
หมุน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 โชว์
ระวังนะครับเขาไม่ได้เข้าเขาไม่ได้เข้าทางเดิมตลอดเวลานะครับคุณ
เฮ้ยอ๋อเข้าฝั่งนี้ได้
โอ้โห
<chuckles>
ไอ้ที่เป็นเป็นคน
เหมือนกูบอก เฮ้ยเดี๋ยวมันนี่ไงเย็นไม่รู้ไง
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ก็ยังเป็น
ยังสวย
liljin ครับที่เทพ Vandal ที่สุดในแก๊งครับในจีในจี
เอ้ยอย่าซ้ำศพครับอย่าซ้ำศพกันครับ
เอ
พอพ้อพอพอ
ย
ดราม่าดราม่า
ผมซีเรียสเรื่องนี้มากๆนะคุณ
เล่นของเล่น
ผมจัดทัวร์นาเมนต์ไม่ให้คุณแข่งเล่นกันเนี่ยคุณมาซ้ำศพกันอย่างนี้
ของเล่น
ผมซีเรียสมากนะ
ครับ แฟนทอมดีกว่าปะ
ไปกันทำ
โหแล้วมีการยิงวอร์มกำแพงก่อนนะครับ
ทางฝั่งเกแมนนะครับ
เอาเอา liljin หยิบ snipe มา
อย่าอย่า
ทางฝั่งเกแมนครับ ไปในทางที่คาดไม่ถึงครับ
อย่าบอกนะ
อ้อมหลังแน่บอกเลย
หมายถึงว่าเมื่อกี้ผมบอกเขาไปแล้วไงผมก็ต้องบอกเขาด้วย โอ้โหก็
เฮ้ย
โอ้โห
ยังเป็นยีน
กลัวอะไรอ่ะ
liljin ครับ
เอ้ย
อย่าออกจากอารมณ์เกม
ขอบคุณอารมณ์นะครับผมเตือนแล้วนะ ผมเตือนคุณไปหลายรอบนะครับคุณ liljin
ตาตานี้ขอขอการเดียนนะ
ได้ เอาโซว่าดีกว่าปะอยากเล่นโซว่าปะ
อ่าได้
ไปหาเล่นไอ้นี่ว่ะ
จะไม่ดูให้จบไป
มันรู้อยู่แล้วว่าอาชีชนะเย็น
โอ้โห
ไม่ยินโง่จังครับใช่ครับผมเห็นด้วย
โอ้โห
ให้แม่งเม็ดเดียวครับ
สองเมตร
ขอขอขอการเดียนอีกรอบหนึ่งให้ยีนแก้มือหน่อย
โอ้สองตัวด้วยซ้ำซ้ำมันดิ ไม่ซ้ำศพมันน่ะ
เออลืมลืมลืม เฮ้ยไม่ได้ไม่โดนดราม่า
เอ
การเดียนอีกรอบนึงนะ
เออว่ะ
ให้ยีนแก้มือหน่อย
เมื่อกี้ไม่ได้เก็บ skin
เวลายินเสียตัวไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เว้ย
อุ้ย
ไอ้ที่โดนยาสแนปอะ
เอามันติ๊กได้สองรอบเหรอ
มามาถ้ากดติ๊กเร็วมันจะได้
กูยังไม่รู้เลย
อ๋อไม่ถนัดเลยอ่ะทำไมมัน
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
การเดียนไม่ไหววะ เอกการเดียนไม่ไหววะ
ได้งั้น
โอพีครับโอพี
เออ off off เลยครับ
โอ้
แล้วฝั่งทาง liljin เขา ตัวเล่น off เลยนะ
เขา
ไปอีกแล้ว
ใช่ครับ
ระวังนะครับออฟของทีมนะครับ liljin เนี่ย
อ๋อ
สะบัดเป็นเข้าสะบัดเป็นเข้านะครับกำแพงอ่ะ นี่ไงครับ
โอ้โห
สกิน
โอ้โห
จะเปลี่ยนปืนไหมครับริวจินหรือว่า
หรือว่าจะโดน
off อีกรอบ
หรือว่าจะโดนปิดตำนานครับ liljin เทพเจ้าแห่งครับ
ขออีกรอบขออีกรอบ
ใจเย็นดิผู้บรรยายเพิ่งกดดัน
เด็กแพ้จ้า
หรือว่าคุณ liljin เขาถนัดออฟกับกับเจ็ตครับเพราะว่าถ้าเล่นเจ็ตมันจะได้เหมือน stack เพิ่มอะครับพอเล่นออฟ
น่าเจ็ดเลย
บัฟบัฟมันมีบัฟ อุ้ย
เอาแล้วเปลี่ยนเป็นเจ็ตแล้วครับฝั่งนู้น
จังหวะนี้เตรียมกด skill X แล้วนะ liljin
อุ้ย
gayman ตัวนี้เห็นโดน
โอ้โหโดนแท็กครับโดนแท็กครับจังหวะนี้โดนสวนครับ
liljin ยังคงดูต่อไป โดนทั้งคู่ครับตอนนี้
liljin ไม่โผล่เลยครับ
liljin เช็ค liljin โดนเช็ค
แท็กโดนนะครับฝั่งนู้นก็แท็กโดนเหมือน โอ้โห
โอ้โห คนละนัดนะครับ
น่าลุ้นมากครับน่าจับตามองครับ
จังหวะนี้
ยังไงครับ
เอาไงครับ
อ้าว
อันตีได้ปะเนี่ย
แล้วเหมือนเห็นครับเหมือนเหมือนเหมือนเช็คโดนนะ
อันติได้ไหมต้า
โอ้โห อันตีไม่ได้ครับยังครับ แอคเลยครับ
โอ้โห
คนภาคมันกดดันอ่ะ
คุณ liljin เขาแอคเขาแอคเลยครับ
แวนดอลแวนดอล
ได้ได้ได้บอกกูมายังไม่บอกอาเชีย
มัน อ่า คนภาคอะกดดัน
อย่ากดดันคนภาคดิคนภาคไม่รู้จะภาคอะไร
โอ้ทางฝั่ง liljin โอ้โห ถือโอดินมาเลย ทางฝั่งเกแมนเล็ง snipe รอแล้ว
ใจเย็นเราค่อยๆคุยกัน
โผล่มาคือตายนะระวังไว้
ยังไงเอ่ยเหมือนจะได้ยิน
อุ๊ย
โอ้โหก็ยังเป็นเร็ว
ตัวอะไรจะแม่มันที่เนี่ย
<laughs> ใจเย็น
ครับ
ตลกไหม
เอางี้เลยดีกว่าได้ข่าวว่าสองคนนี้เป็นมีดเจ็ตคมอ่ะ
เตือน ผมเตือนคุณหลายรอบนะคุณคุณริวคุณ
ขอมีดเจ็ตนะ
liljin
ขอมีดเจ็ตนะ
มีจะต้องเอาอะไรอ่ะ
ได้ได้
เอางี้ขอขอแบบ skill ไม่จำกัดนะมีดเจ็ตอ่ะแล้วถ้าเกิดแบบยังไม่ตายก็ขอแบบริเวอร์
มันจะหมดเหรอ
เอ้ยไม่ใช่
ผมขอจดจดบัญชีคุณไว้นะคุณคุณ liljin
ไอ ไอปืนพกอ่ะขอปืนพกมันชื่ออะไรวะตา
อ๋ออ๋อ
ปาร์ตี้เหรอ
เชลิฟเชลิฟ
เออ Sheriff อ่ะ ขอ ulti ulti ก่อนนะ
อ๋อ
ulti อ่ะ สมมติพลาดก็แบบ Sheriff เลย skill จำกัดปะเนี่ย
อันนี้เอาอันติก่อน
อ๋อแล้วแบบ skill ไม่จำกัด
จำกัดจำกัดสมมติพลาดก็ Sheriff เลยดวลเลย
โอ้โห
ว้าย
อายเขาไหมครับเนี่ย เทพเจ้าแห่งเจ็ต ต้องมาเสียให้กับวันนี้
อุ้ยโอ้โหมันรอบเต็มเลย
ได้ได้
รู้สึก liljin จะหัวร้อนแล้วจะเอาจริงแล้วเปิดโหมด
เสียไม่ได้ว่ะ ถ้ายีนแพ้
God
ถ้ายีนแพ้กูก็ไม่อยากเล่นแล้วอะ <chuckles> ไปคงเป็นกูสินะกูคงต้องลองวอร์มมือเราสินะ
นอกมามันนอก
เอา
ฮะ
เอาเอา
อยู่ดีๆก็ชนะ
โอ้ย
แพ้เฉย
gayman ยืนนิ่งๆก็ชนะไปแล้วครับ
เฮ้ย
อ้าว
เอา
ความคิวเว้ย
เอา
ส่วนซ้อนกันอ่ะ โอ้โหเสียวินฟรีเสียวินฟรีอย่างนี้กรรมการว่าไงเนี่ย
เออเดี๋ยวผมนับนับ
ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นความผิดพลาดก็นับไปเลย
ผมเสียวินฟรี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมนับเป็นห้าสี่ก็ได้ครับ
อ๋อ
ค่อยกดกันคืนก็ได้ตอนสลับฝั่ง พาเกมอยู่แม่
ขอ ขอคืนก่อนขอคืนก่อนหนึ่งหนึ่งตัว
อย่าเพิ่ง
ปุ๊บปุ๊บ
ให้ค่าละ
สวยครับโอเคครับเดี๋ยวเป็นน้ำใจนักเอาเอา
ผมเจอคุณหลายรอบแล้วครับคุณ liljin คุณครับ
เอ้า เมื่อกี้ยีมยีมไม่ได้เป็นคนยิงอาชีเหรอ
ไม่เอาคุณกับเด็ก
ก็เอาเอาแต้มคืนไง
แบบนี้ถ้าเป็นอีกรอบหนึ่งผมผมขออนุญาตปลดคุณออกจากการแข่งขันนะครับ
ครับ
เออคุณทางผู้ช่วยเอกเห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วยครับคือการเล่นเกมนี้ก็มันไม่มีมารยาทกันเลยนะครับ
ครับมีมารยาทนิดนึงนะครับ
ทางฝั่ง gayman Vandal liljin ก็ Vandal นะ ฝั่งทางฝั่ง liljin รู้สึกจะมี buff damage เพิ่มนะ skin น่ะ
อ้าว ไม่เกี่ยวเลย ไม่ให้ดีมา
แล้วเหมือนเขาจะเล่นมันมา มามานานอย่างช่ำด้วยนะครับ Vandal ของคุณ liljin
โอ้ย
โอ้
โอ้โห
โห
ยังไม่เจอสักอัน
ล่วงไหมครับ
ไอ้เหี้ย
ล่วง
โดนมุกไปก่อนซ้ำศพครับซ้ำศพเลยครับผมให้คุณซ้ำศพครับเอาแม่คืนครับ
สกิล
อ่า อืม
เออตายนี่ขอขอมาเชล
ได้
เอาสกอร์ใครนำมะเนี่ย
เออเชีย
อ๋อมันสลับฝั่งแล้วนี่หว่า
อันนี้คือความเท่าเทียมนะครับสกอร์คือนำนำนำจริงๆนะครับไม่ได้มีการโกงอะไรกันนะครับ นำจริงๆนะครับ
ถามป่ะเนี่ย
อ๋อ
กูแพ้เลยแน่เลยว่ะใช่ อ่า
ทางฝั่ง gayman ก็มีคนท้าหนึ่งหนึ่งกันต่อเนื่องเลยนะ โอ้โห
อ๋อ
what the fuck โอ้โหแล้วรุดทิกโอ้โหบินไม่ขึ้น
ใช่เลย
ดู TikTok มา
ยินเบายิน
ได้
Vandal Vandal เลย เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทางฝั่งกรรมการจะให้เลือกแบบปืนที่ถนัดที่สุดมาแบบคนละกระบอกนะ คนละราวอ่ะ
ได้ครับ
คุณ liljin นี่คุณจะเลือกปืนอะไรครับ
เออ
คุณ gayman ครับ Vandal ครับ gayman
เนาะก็บอกให้เลือกปืนที่ถนัด
คุณเอา
เดี๋ยว
ไม่ใช่เหรอ
เอ ดับเบิลยูมาเลยนะครับ
รอราวต่อไปครับรอราวต่อไป
โอ
โอ้โห้
ย คมจริงๆครับจังหวะนี้เชี่ยเอ้ย
ฟ้า อ่างั้นให้ liljin เลือกปืนมาก่อนเลยครับ คุณ liljin จะเลือกปืนอะไรครับ
ดอลหลังเฮ้ย Vandal เลย
ได้ครับทางฝั่ง liljin เลือกเป็น Vandal นะครับ
เจ๋งอ่ะ
ทางฝั่ง gayman มี skin แล้วซะด้วย skin นี้จะพาความนำโชคหรืออับโชคมาให้นะครับรอ
เจ๋งอ่ะ
พี่ว่ามันต้องเติมแล้วว่ามึงต้องเติมแล้ว
ดูกันเลย
มันมันเป็นอย่างนี้ทุก skin เลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่อันนี้เป็นแค่ skin skin เดียว
อ๋อ
แล้วแต่ skin ไป
โอ้โหถูใหญ่ครับฝั่งของทางฝั่งเกแมน
อืมเหมือนขัดจรวดนะครับ
อ๋อ
โอ้ย
ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย
โอ้โหพลิกกลับมาได้นะครับ
กิน
เพื่อนสวยเพื่อน
เกือบไม่รอดนะครับเกือบไม่รอดเออริวจินครับคุณ
สวยคู่หูสวยคู่หู
liljin
เอ๊ะคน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  ขออนุญาตนะครับผมแบนเลยนะครับ
ครับ อะไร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 
<laughs> คุณซ้ำศพเขาทำไมครับ
อะไร ครับ
เจอคุณหลายรอบแล้วนะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
เกือบ
เอ่อ
อืม
<laughs>
อ่ะอยู่ไหนอะ
โอ้โห เหมือนจะรู้ว่าเขาออกมา
เล่นกันตึงกันยังวะแต่ละคนนี่ ตื่นเต้นนะครับ
ปืนอะไรอ่ะ
เอ่อถ้าตานี้ขอให้
เป็นไรอะ
เนี่ย
ฝั่งทาง gayman เลือกปืนนะครับ
อ๋อปืนเดิมปืนเดิม
เลือกปืนเดิมนะหวังจะแบบตบคืนนะ
อ๋อ
เอายังไงครับ
ก็สไนอะไร
ทางฝั่ง liljin
เหมือนจะ เหมือนจะหายนะครับ
โอ้ย
โอ้โห
ตกใจหมด
เหมือนจะหายนะครับดูทรงแล้ว
อ๋อตกใจหมดเลยเมื่อกี้
ผมก็พูดอะไรมากไม่ได้ครับ ผมก็อยากจะบอกคุณอยู่ว่าคุณยืนเขาอาจจะไม่ได้เข้าทางที่ดีเสมอไปนะครับ แต่ผมกลัวโดนโดนดราม่าครับ
เงียบดิอีน้อย เงียบดิอีน้อย
<laughs> คุณเป็นอะไรอ่ะ
ไม่เท่าเทียมอ่ะกรรมการอ่ะ
เอ้าถ้าผมถ้าผมพูดผมจะเท่าเทียมยังไงครับคุณ
อาตา
อันนี้ชิงเงินรางวัลสามสิบบาทนะครับ
ตาตานี้ผมขอ
มา
Phantom นะยังไม่ได้เล่น Phantom กันเลย
แต่ว่า
อืม liljin มีทุก skin จริงๆ
เดี๋ยวจีนจะปาดไม่ปาดครับ
อ่ะไม่ยังไงกะ
<laughs>
<laughs> ผมบอกไม่ได้จริงๆครับคุณต้องใช้เซนส์นะครับ
โอ้โห
ไม่มีเซนส์เลยเลย ออมอีก
จังหวะนี้เดินออกเดินเข้ากัน
ไม่ไม่ กดกดคือห้ามอ้อมนะครับ ไม่อ้อมไปแล้วครับ
เอาแล้ว
เอาแล้วเหมือนเห็นนะครับเหมือนเจอหน้ากัน
โอ้โห
โอ้ย คุณ gayman เขาคมกว่าจริงครับ
แล้วอ่ะ
เออ
ดูตรงละ
ไม่ได้ครับริวจินคุณพลิกได้ครับ
ได้
ไม่ได้
กูรู้มึงได้เยอะกว่านี้ยิน
ตอนนี้ผมขอขอโกดนะขอโกด
เฮ้ยอย่าโกดเราดิ
โค้ดไหนอะไรครับคุณเล่นมุกฮาอย่างนี้ผมแบนเอาทิ้งหมดแล้วครับรายการ
ครับขอโทษ
ไม่ฮาครับ
ไม่เอาโกลแล้วเอาบูลด็อกเลยดีกว่าบูลด็อก
อ้าวไอ้เหี้ยนี่เรื่องมากอีกครับ
บูลด็อกบูลด็อกครับขอบูลด็อกคุณ gayman ครับ
ครับซื้อแล้วครับ
แล้วเหมือนจะเป็นฝั่งยีนนะครับที่ได้วินนี้ไป
โอ้โห ริวจินยิงไปตายนะครับ
เฮ้ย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 
เออคุณคนนี้หลายรอบแล้วนะผมเตือนหลายรอบแล้ว
ผมจะแบนคนยูแต่ผมไม่รู้จะแบนยังไงเลย
อ๋อครับ
เตะออกห้องส่งเลย
<laughs>
ตอนนี้เอาอะไรปืนอะไรดีครับคุณต้าหรือว่าให้เขาเลือกกันเอง
เลิกกันเองเลยครับผมมีสิทธิ์พูดอะไรมากไม่ได้ครับ พูดแล้วก็จะมีปัญหาทีหลังครับ
แอนได้ดีกว่า
เอาอีกแล้วครับ Vandal อีกแล้วนะครับเพราะเขาอยากสึกเขาเขาเพราะว่าเขา Vandal เขาได้เปรียบเขาต้องเอา Vandal นะครับ เดี๋ยวให้
ได้ไม่เอาแล้ว
มาไปให้คุณ gayman เล่นนะครับ โอ้โห
โอ้โห
แพ้ไหวเฮียโคตรโง่อะ
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยสุดท้ายมีดปะ
match point นะครับ
ได้
คุณเกมแมนเลือกปืนเลยครับ
มีด
มีดเหรอครับ
และและมีดรู้สึกมีดคุณ
ยังมี
liljin จะยาวกว่าด้วยนะครับ เอา
อ้าว
เอา
เอากูไม่ใช่ละ
คืออะไรอะ
กูไม่ใช่
จะให้ถ้าให้วินคืนคือแพ้เลยเนี่ยยิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถือว่าไม่นับนะครับคุณมีปัญหาไหมเอ่ยคุณเกมแมน
ไม่ไม่
เนี่ยครับแล้วก็เรามีปัญหากับเพื่อนคุณดูดิ <laughs> หยอกหยอก
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เออคุณ liljin ครับคุณ liljin
ไอ้ยิน
ยาวยาวยาว
หยอกกัน
เดาแต่เกือบโดนหัวแล้วครับเมื่อกี้
ครับเล่นเชิงกันไปไม่มีใครกล้าเข้า รู้สึกจะเข้าไปน่าจะ โอ้โหคุณ liljin
ไอ้ยิน
ก็เห็นยืนนิ่งก็นึกว่าหลุด
<laughs> เอาได้เอาก่อนนะ
เอ้ยไว้จบตอนนี้ไปหากฎธรรมดาดีกว่า
บ้าบ้า
อาอาชีเล่นแรงดีกว่ากูไม่เล่นดีกว่ากูใจไม่ถึงว่ะ
ขอไม่มีใครเอกวีซ่าสัปดาห์นี้
ตอนนี้
เสียเวลามากยีนอย่าไปหนึ่ง
อย่า
ขอ
หนึ่ง
อย่าเอกไม่เอาละ
ขอกับใครนะยิน
เอกอะ
โอ้โหกูกับมึงกูก็แพ้ดิ
มือแพ้หรอกออฟมาออฟออฟ
และตานี้จะวัดหรือชี้ชะตาหรือไม่ โอ้โหแดดหลบทั้งคู่ครับ
ไอ้นี่เน้นเท่นี่หว่ายีนอะ มีโดดพร้อมกันเฮ้ยเหมือนก๊อปกันมา
โอ้โห ตัดสินไปแล้วนะครับ
ไม่รับไม่รับตอนนี้
เอา
ถือว่าวอร์มบ้าง